ไอ้คิมเอ้ย
เอาไหมกินกินซะแม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังชั่วนะอืม เออเป็นยังไงแม่อืมดีขึ้นไหม อืมดีขึ้นไหม
อ้าว ไม่ไม่ไม่เครือเป็นอะไรไปเนี่ย
เออไม่ได้เป็นไรไปหรอกป้านี่ป้าป้าไปก่อนไปก่อนแล้วอย่าบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้นะป้านะไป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 เออเออถ้ามีอะไรฉันจะเรียกป้านะเออไปเถอะไปไปเลยไปเลยไปเลย
ฮะ จ้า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 
เป็นยังไงแม่ดีขึ้นไหม
ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยพ่อ
ฉันก็อยากใช้เป็นเรื่องฝันไปเหมือนกันล่ะ เออเดี๋ยวฉันไปโทรศัพท์ก่อนนะแม่นะ
เดี๋ยวสิพ่อ
แม่ฟังพ่อนะพ่อเนี่ยไม่เคยขัดไม่เคยคัดง้างแม่เลยสักนิดนะในการที่แม่ให้เงินมันไปอ่ะเพราะเห็นว่าให้ในการชอบใจแต่ไอ้เรื่องที่มายักยอกหลอกลวงเนี่ยพ่อไม่ยอม
พ่ออย่าเพิ่งวู่วามได้ไหมล่ะ
เป็นอะไรไป ฮะ ถูกแบงค์เขายื่นโนติสยึดทรัพย์หรือยังไง
เออ เออเออใช่พ่อใช่ใช่ใช่พ่อกับแม่ไปนอนก่อนเถอะนะนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เองจะต้องบอกข้ามาก่อนว่านางเครือมันเป็นลมอะไร
เรื่องอะไร ใช่ใช่
ก็ก็ก็เป็นลมธรรมดานะพ่อกับแม่ก็
เป็นลมนะรู้ละ
เออ
ทำไมถึงเป็นลมมันเรื่องอะไร
ก็เป็นลมแก้เซ็งอะพ่อแก้เซ็งเออ
ใช่ เออ
ลมแก้เซ็งมีเหรอ
ลมแค่เซ็ง
เออพ่อกับแม่ไปนอนพักผ่อนสินะแก่แล้วไปนอนเถอะ
เออ อ่าเราไม่เป็นไรใจเย็นๆไปเดี๋ยวรู้เอง ถ้าเราไม่รู้คืนนี้นะว่าเรื่องอะไรน้องไม่หลับ
เป็นไงแม่ ดีขึ้นบ้างไหม
หรือว่าเราควรจะโทรไปหาลูกคิมพ่อ เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเกิดเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกนะพ่อ
โอ้ยก็เลยไม่รู้เรื่องกันสักทีว่าจะยังไงกันแน่หรือว่าแม่ เราโทรไปถามฝ้ายคำให้มันยืนยันดีไหมแม่
จะไปไหนแล้วพ่อ
อ้าวก็พ่อก็จะโทรศัพท์ไปหาครูกลอยถามเบอร์ฝ้ายคำยังไงแล้วแม่ก็
อยากจะไปหานางครูนั้นตัวซีดตัวสั่น บรรยากาศตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันเป็นใจซะด้วยสิใช่ไหม
โอ้จริงๆนะแล้วจะให้ทำยังไงกันต่อไปเลยไม่รู้จะทำยังไงกันดีเลยก็ไอ้คิมมันทำกับแม่ถึงขนาด
พ่อแน่ใจได้ยังไงอ่ะนางครูกอยมันอาจจะฮุบเอาเงินไว้เองแล้วมันก็แต่งเรื่องโกหกขึ้นมาพ่อก็คนหนึ่งอ่ะใครก็ใส่ร้ายป้ายสีลูกคิมให้ร้ายลูกยังไงพ่อก็เชื่อเขาหมดพ่อทำอย่างกับว่าไอ้คิมเนี่ยมันเป็นลูกเลี้ยงของพ่ออย่างนั้นน่ะ
อ้าวเอาเอาเลอะเทอะเลยเถิดไปถึงนู่นนะ เออหรือว่าแม่เราจะถามเจ้าวรินมันเอาไหมลูกครูลูกครูชะอ้อนน่ะฮะเอาไหมแม่ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เกิดเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับคิมมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันไม่หยามน้ำหน้าฉันเหรอพ่อ พ่อรู้ไหมอีแก่คนนี้มันเหนื่อยของมันอยู่คนเดียวทุกวันทุกวัน ฉันเนี่ยวิ่งซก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 เข้าไร่ออกสวนไปธนาคาร เช็คมันก็ขยันเด้งเงาะแงะปลูกออกมาราคาก็ตกต่ำป่นปี้หมด มะม่วงก็ราคาถูกยังจะปลูกเอาไว้แจกเขาอย่างนั้นน่ะ
แม่ ที่แม่รำพันทุกอย่างมานี่นะมันไม่ได้ตรงเรื่องที่เราเถียงกันเลยแม้แต่น้อยนิดนะแม่นะ ฮะสิ่งที่ต้องการจะรู้ก็คือว่าต้องการจะรู้ว่าไอ้คิมนะมันเป็นอย่างที่ครูกลอยเขาบอกหรือเปล่า
นี่แกตาแสง นางเครือเนี่ยมันร้องไห้เป็นอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องไอ้คิม
อืม
แต่ว่ามันไม่เคยร้องไห้แยะขนาดนี้นะแก
น่ากลัวไม่ใช่เรื่องดีซะแล้วล่ะ
อืม
นี่นะจะบอกอะไรให้นะ ไม่อุไร นี่ถ้ามันยอมให้เราสองคนเนี่ยเลี้ยงไอ้คิมมาแต่เล็กแต่น้อยแล้วก็จะไม่มีปัญหาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
ลงไปด้วยกันไหมแม่
ไม่ พ่อก็ไม่ต้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
เสียเกียรตินะสิ ออกรถเร็วออก บอกให้ออกรถ
จ้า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 
มีอะไรกันเหรอกลอย
ฉันผิดแล้วพ่อ ที่ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความดีความงามของเขา พยายามตะเกียกตะกายไขว่คว้าเอาดาวเอาเดือนมาใส่ในอุ้งมือเขา
แม่เข้าบ้านเถอะ
ทำไมอะพ่อ ทำไมความเป็นแม่ของฉันถึงไม่มีคุณค่าในสายตาของเขาเลย เขาเป็นความหวังสิ่งเดียวของฉัน ฉันก็คิดว่าฉันจะบรรลุจุดสุดยอดของความเป็นแม่ ได้มีลูกเป็นอภิชาติบุตร แล้วทำไมเขาถึงไม่เห็นคุณค่านี้เลยอะพ่อ ฮะ
ไปเข้าบ้านเถอะ อืมไปคิดมาเลย
นี่นะ แม่อุไรนะ
อืม
ฉันว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆซะแล้วล่ะ
ใช่สิ
อืม
ถ้าฉันรู้ว่ามันจะชั่วช้าแบบนี้ ฉันจะไม่ส่งมันหรอกพ่อ ฉันจะไม่ส่งมันจริงๆ ปริญญาอะไรมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหม มีใครบ้างไหมพ่อที่ชี้ทางสว่างให้คิมมันได้
อืม พอว่านะ ประการแรกเราก็คือรู้ให้เห็นชัดว่าไอ้คิมเนี่ยมันผิดจริง แล้วหลังจากนั้น เราก็มาพิจารณาดูกันอีกทีว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์กันยังไง
พ่อทำทีนะ ทำแทนแม่หน่อย แม่หมดแรงแล้วจริงๆ ความทุกข์ตรากตรำกี่กองกี่กองมารวมกันไว้ แม่ก็สู้ได้หมด แต่เรื่องนี้สู้ไม่ไหวจริงๆอะพ่อ สู้ไม่ไหวจริงๆ
แต่งด้วยจ้ะ
กินนะ จับเลย ครับ
อะไร